สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับรายการเสียงชุมชนคนไทยบ้านตามสไตล์พ่อใหญ่ณรงค์เว้าบ่จงครับ เมื่อนี้ก็วันที่25เมษายน2563แล้วครับพี่น้อง เป็นวันเสาร์นะครับเว้าอยู่บ้านหนองหอยเทพเทวันตำบลจระเข้อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ เมื่อวานในฮ้อนหลายๆครับใจสิลาดสิกูดมันบ่เป็นตาอยู่ แต่ว่าไคแน่ฝนตกลงมาครับไปเฮ็ดให้ชุ่มฉ่ำอากาศมื้อนี้ก็เลยสบาย หลังจากเมื่อวานฮ้อนตับแลบเลยครับ มันฮ้อนแห้งๆยามใดนี่ นะครับฝนก็ทังลงมายามนั้นล่ะเมื่อวานก็ส่งไข้แน่อยู่เด้ นะครับอยู่บ้านหนองหอยเฮาก็ได้เนาะ ก็เว้ากะจาพูดคุยกันนะครับมื้อนี้เลย 3 โมงเช้า 9 นาฬิกามา30 นาทีแล้วครับพี่น้อง วิถีชีวิตไทบ้านเฮาก็อยู่จังใดก็อยู่คือเก่านะครับ ยิ่งช่วงภาวะเศรษฐกิจ จังซี่โควิดเข้ามาโอ้ยเจ็บจะมาเฮ็ดหยังก็บ่ได้ครับ สิพูดสิจาสิเว้าสิคุยไปหันไปนี่ก็คิดยาก รายได้ก็บ่มีครับรอเงินเยียวยาก็บ่มา ปัญหาปากท้อง สำคัญครับ ถ้าวันที่1พฤษภาเนี่ยรัฐบาลยังนิ่งเฉยอยู่นะครับ ยังสิมีต่อพรก.ฉุกเฉินอีกอยู่เนี่ย รับรองว่าประชาชนเปิดเองครับ เปิดเอง เพราะว่าให้เขาอยู่บ้านอยู่ซองก็บ่มีหยังชดเชยให้เขาครับเงินเยียวยาก็ได้แต่ผู้ใด เกษตรกรน่ะรายละครัวละ 15,000 มันสิบ่อยู่ดาวอังคารเพิ่นติความหวัง ฉะนั้นประชาชนเลยอดบ่ล้นทนบ่ได้ครับผมเบิ่งในคลิป ในหม่อง ในสถานที่ต่างๆหลายรายแล้วผมเห็น พี่น้องเริ่มเปิด กิจการเองแล้วทำมาหากินเองแล้วร้านตัดผมร้านเสริมสวยร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านนี้อย่างต่างๆเขาอดบ่ล้นทนบ่ได้แล้วครับ จำเป็นเขาจะต้องออกมาทำมาหากิน ถ้าขืนเสือรัฐบาลนี่ อดตายแน่แน่นอน ฉะนั้นเขาจะต้อง ดิ้นรนนะครับเพราะว่ารัฐบาลให้แนวทางให้แนวคิดให้ ความรับประกันเขาบ่ได้เลยครับ นี่แต่ว่า บอก หยุดเชื้อนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่ว่าอยู่แล้วเขาสิตายครับเงินเยียวยาก็บ่ได้ เอายากเอาแท้เงินหลวงเงินคลังครับวันเสาร์อาทิตย์ก็หยุดนำหมู่ นะครับ AI ระบบคอมพิวเตอร์วันเสาร์อาทิตย์มันก็หยุด รัฐบาลกศรีธนญชัยเว้าไปเรื่อยครับ คนผูกคอตายรายวันก็บ่สน แล้วแต่มึงสิตายกูเว้าของกูไปเรื่อยหมอก็เว้าไปโฆษกก็เว้าไปรัฐบาลก็เว้าไปมีแต่เว้าก็เว้าแต่ว่าผลงานบ่เกิด เฮ็ดให้ประชาชนบ่เชื่อมั่นในรัฐบาลเว้าหยังเขาก็บ่ฟังหรอกครับเดี๋ยวนี้เพราะว่าเขาสิอดตายไอ้โควิดนะครับตายจักรายแล้วป่วยจักรายติดเชื้อจักคนเว้าไปซุมื้อแต่ว่าคนฆ่าตัวตายรายวันบ่เห็นเอามาอ้างบ่เห็นเอามาเว้ามีแต่ซื้อเขาลงแล้วการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่รัฐก็แบบศรีธนญชัยตีกฎหมายเข้าข้างเจ้าของเพื่อสิแปลงความผิดเป็นเงินเห็นแล้วครับเห็นธาตุแท้แล้วครับในระบบรัฐข้าราชการนะรัฐราชการทั้งหลายนะมีนายกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีผมเองก็สงสัยอยู่ดอกเอ๊ะเป็นหยังเขาบ่ใส่นักการเมืองรัฐบาลชุดนี้คือใส่แต่ข้าราชการแท้ข้าราชการลงมาเป็นจังไดครับผู้ว่ากับผู้ว่าตัวเดินโดนประชาชนด่าผู้พ่อผู้กองผู้พันผู้การทั้งใดโอ้ประชาชนเขาด่าเลยระบบราชการระบบรัฐราชการร่วมศูนย์เนี่ยเขาคิดอย่างอื่นบ่ออกดอกครับนอกจากการใช้อำนาจนอกจากการใช้กฎหมายการตีความกฎหมายก็ตีความเข้าข้างเจ้าของลูกน้องว่าจังไดลูกพี่ก็ว่าไปจังซั่นบ่มีผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกบ่มีครับอย่างดีที่สุดมุกเก่ามุกเดิมๆผมจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายพะนะ <laughs> ท่านให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วจบครับต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล่ะบ่ได้รับความเป็นธรรมบ่มีสองฝ่ายดอกฉะนั้นผมก็เลยว่าปล่อยไปจังซี่บ่ได้แล้วพี่น้องประชาชนก็ถามหาแล้วว่าผู้ใดสิเป็นโตเปิดกับรัฐบาลนี้เต้พระรามเจ็ดนี่โตเปิดบ่คันเต้พระรามเจ็ดเปิดเนี่ยโอกาสหน้าได้เป็นนายกเปิดแม่ผู้ใดสิเปิดเดี๋ยวนี้ประชาชนอดล้นทนบ่ได้ล่ะครับบอกให้เขาอยู่บ้านแต่เขาบ่มีกินครับเงินเยียวยา 5,000 ก็บ่ได้ถามแล้วถามอีกอุทธรณ์ปานนักโทษหนีคดีเอาโลดนี่แหละผมว่ารัฐบาลนี่เบิดความน่าเชื่อถือแล้วล่มเหลวแล้วบริหารชาติบ้านเมืองบ่ได้แล้วข้าราชการก็ถนัดแต่เรื่องของใช้อำนาจถูกผิดบ่เกี่ยวบ่เบิ่งสภาวะสังคมบ่สนโลกจังจับคนงานก่อสร้าง15คนเนี่ยที่ฝ่าเคอร์ฟิวนี่ดีเด้บริษัทเขาใหญ่อะบริษัทหยังเด้ที่ผมเป็นซิโนไทยที่เขาก่อสร้างอ่ะเท่าแต่สีตาสารับเหมาน้ำบานมึงจับกินบีเบิดเอแลดละไล่ละหมื่นน่ะยังขี้ไล่อ่ะเห็นว่าโบกไผ่ไฮโลก็ไปเลยจับช่วงก่อพรบฉุกเฉินได้จับดีนัก ตั้งแต่ก่อนก็ส่งส่วยกันอยู่เป็นประจำพอ พรก. มาเอ้ยเอาหน้าเอาตัวรอด เห็นไปสันดานศักดินาไทยอ่ะเป็นจังไดครับ วิกฤตนี่ล่ะมันเฮ็ดให้คนเห็นน่ะ น้ำลดตอผุด สันดานธาตุแท้ ของข้าราชการบางคนเป็นจังไดนักการเมืองบางคนเป็นจังไดครับนายกรัฐมนตรีเป็นจังไดเจอวิกฤตแท้ โควิดนี่ไปบ่เป็นเลยครับ เพราะว่าตั้งแต่กี้แต่ก่อนสิมามีอำนาจ ไปปล้นไปจี้เขามาเด้ไปบังคับเด้ ออกกฎเพื่อให้เข้าข้างเจ้าของได้เป็นใหญ่เด้ วางแผนเพื่อได้สืบทอดอำนาจศรีธนญชัยมีการตีนักกฎหมายแต่มันฝืนธรรมชาติ นะครับ ฟ้ามีตา ฉะนั้น เฮ็ดอีหยังไปมันบ่สอดคล้องตามสภาวะกับความเป็นจริงปัจจุบัน มันฝืนธรรมชาติเพราะเจอเหตุเพศภัยอีหลีแท้มา เป็นจังไดไปบ่เป็นเลยครับ เมื่อวานผมได้ลงเฟซ ของเปาบุญจิ้นที่ตัดสิน พี่น้องก็สิได้เบิ่งหลายหลายคนถ้าติดตามเฟซผมสิลงประจำดอกคือช่องโทรทัศน์นี่ล่ะมีหยังมีอิหยังดีๆผมก็สิแชร์ลงไป แต่ว่าก็ต้องขอประทานอภัยผู้ที่ได้เบิ่งแล้วนะครับก็เลื่อนผ่านไปก็ได้และขอประทานอภัยผู้ที่บ่มัก ก็นานาจิตตังก็บ่ว่ากัน แต่ว่าถึงสำหรับที่ผู้มัก เปาบุญจิ้น เอิ้นเจ้าเมืองมา เป็นหยังคือฝ่าฝืนพระราชโองการ เสบียงคลังอาหารมีไว้เพื่อจะยามเกิดศึกสงคราม เป็นหยังจังเอามาปล่อยให้ราษฎร ได้กินก่อน ขัดพระราชโองการ เจ้าเมือง กะสวนก็ขอเว้าบ่แม่นสวนดอกก็ขอเว้ากับศาลเปาบุญจิ้นว่า ถ้าผมบ่เฮ็ดจังซี่เนี่ยอดอยากปากแห้งแท้ไทบ้านสงครามก็บ่มี การสู้รบปรบมือก็บ่มี ในเมื่อว่าประชาชนอดอยาก ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ เปรียบเสมือนลูกหลานของ พระเจ้าแผ่นดิน แต่ละเมื่อลูกหลานของพระเจ้าแผ่นดินที่ผมดูแลอยู่แทนพระองค์ได้รับความทุกข์ความยากผมปล่อยให้เขาได้กิน บ่ดีบ่ ว่าซั่นได้ว่า เปาบุญจิ้นบอกว่าก็ดีแต่ว่าสิเอาความนี้มาลบล้าง คำสั่ง ว่าเจ้าของทำถูกนี่ บ่ได้ ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก แต่เจ้าเมืองก็สวนออกมาว่า ถ้าความผิดของกับผม เฮ็ดให้ประชาราษฎร์ อยู่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนคน บ่อดอยากปากแห้ง แม้ชีวิตผมชีวิตเดียวสิตายไปก็คุ้มแล้ว เปาบุญจิ้นน่ะเป็นศาลสะอึกทันทีเลย ซึ่งบอก ให้หวังเฉาหมาหั่นทหารองครักษ์ ให้เจ้าเมืองไปแต่งตัวไหม บ่แม่นชุดนักโทษจังซี่ ให้แต่งตัวเป็นเจ้าเมืองเต็มยศถาบรรดาศักดิ์มาเว้ากับข้าถึงสิมีศักดิ์ศรี ถึงสิสมศักดิ์ศรี นี่แหละครับคือการ ละครเนี่ยคือหมายความว่าการใส่กฎหมาย มองเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สุขแม้นบางครั้งมันสิขัด ข้อระเบียบบังคับกติกาที่ว่าไว้แต่มันก็ต้องมีข้อยกเว้นเสมอ มันบ่แม่นว่า ซื่อบื้อไปจังซี่คือจังที่เฮาเห็น แม้กระทั่งการฉีกกระดาษ ของคนงานก่อสร้างก็บ่สมควรเฮ็ดไปฉีกอีหยังล่ะมีประโยชน์หยังไปฉีกเพื่อหยังอ่ะมันเป็นอีหยังจะไปฉีกมันน่ะ มันก็บ่สมเหตุสมผลแล้วก็แท้กันไปแท้กันมาเข้าข้างกันเห็นแล้วระบบราชการในประเทศไทยเนี่ย มันเป็นพวกมากลากไปมันบ่เกี่ยวกับคุณธรรมศีลธรรม ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าอยู่ข้างไผ ผู้ใดเป็นผู้มีอำนาจ การคิดเอาตัวรอดแต่เจ้าของ ผมว่าในที่สุดเจ้าของก็สิบ่รอดประเทศชาติก็สิบ่รอด ในสภาวะของประเทศไทยนี่คือกันครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือรัฐบาลบังคับแต่สิใช้กฎหมาย จับปรับไหมจับกำจับปรับคุ้มขังของประชาชนอยู่เลยออกกฎระเบียบขึ้นมา โดยบ่เบิ่งสถานการณ์ว่าบ้านเมืองเป็นจังไดประชาชนอดอยากปากแห้งเป็นจังไดแย่งข้าวกินแล้ว เรียกก็ว่าแย่งข้าวหมากินแล้ว แย่งหากินน้ำถังขยะแล้ว นะครับนี่แหละผมเลยว่ามันต้องเบิ่งสถานการณ์คือกันก่อนสิใส่กฎหมาย ผมว่ารัฐบาลถ้ายังต่ออายุพรก.ฉุกเฉินไปเรื่อยๆประชาชนอาจจะบ่เห็นด้วย บ่แม่นผมมาปลุกระดมต่อต้านอำนาจรัฐเลยแต่ว่าผมมาวิเคราะห์ มาเว้าสถานการณ์ ให้รัฐบาลฟังว่า สถานการณ์นี่ มันบ่น่าสิต่ออายุของพรก.ฉุกเฉินออกไป โควิดนี่ มันก็บ่หนักหนาสาหัส ประเทศไทยมันเป็นเมืองร้อน อุณหภูมิของโควิดที่มันอยู่ได้ตามที่ผมรู้มันอยู่ได้แค่26องศา แต่มื้อวานนี่40กว่าองศาครับ มัดกระต่ายครับบ่ว่าแต่โควิด ฉะนั้น บ่มีเหตุมีผลใดสิรัฐบาลที่ไปต่อพรก.ฉุกเฉินเลยต้องเปิดให้พี่น้องประชาชน ได้ทำมาหากินโดยปกติสุขคือเก่า บ่ได้หมายความว่าเปิดมื้อนี้แล้วมันสิขายดีมื้อนี้ คนยังบ่มีเงินครับ ถ้ายืดเยื้อออกไปคนอดตายหลายกว่าเก่าครับการจลาจลก็สิเกิดขึ้นเหตุการณ์กองข้าวน้อยฆ่าแม่ก็สิเกิดขึ้น รัฐบาลสิคุมอยู่บ่ นะครับ เงินเยียวยาก็บ่ได้เบิดทุกคนจักสิได้หรือบ่ได้ก็บ่ฮู้เว้าไปเรื่อยๆเว้าไปเป็นเดือนแล้วตั้งแต่28มีนาจนว่าสิครบ28เมษายนแล้วบ่จักกี่มื้อนี่ ก็ยังเว้าอยู่คือเก่าแต่ว่าเงินก็บ่ได้ บอกแต่ประชาชนใจเย็นๆอดเอาอดเอา รัฐบาลมีเงินเดือนข้าราชการมีเงินเดือนน่ะ บ่เดือดร้อนแล้วแต่ประชาชนบ่มีเงินเดือนนี่แหละครับมันเดือดร้อน ฉะนั้นผมก็อยากฝาก ผู้มีอำนาจหรือผู้แทนราษฎร ก็ซอยเอาไปเว้าต่อนี่ครับเห็นอกเห็นใจไทบ้านแน่ เดี๋ยวนี้ค้าขายบ่ได้เงินก็บ่มีเงินเยียวยาก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ นะครับ ปล่อยให้ประชาชนได้ทำมาหากินอย่างสะดวกเท่านั้นก็พอแล้วครับบ่ต้องการดอกเงินเยียวยาถ้ามันเจียวยากขนาดนี้ วันที่1พฤษภาคมรัฐบาลน่าสิเปิด ให้ประเทศไทย ให้พี่น้องประชาชนได้ทำมาหากินโดยสะดวก นะครับ คุณโพธิ์ทองสารนอกสวัสดีครับพ่อใหญ่สวัสดีครับ ก็ FC ของผมก็ มื้อละ 2-3 คนนึงดอกบ่หลายดอก <laughs> ตอนนี้ก็ดีใจแล้วครับ เว้าสู่กันฟังครับในรายการเสียงชุมชนคนไทบ้านตามประสาพ่อใหญ่ณรงค์ครับ ได้สาระแน่บ่ได้สาระแน่ก็สร้างหัวมันเถาะเนาะ นะครับก็ถือว่าเว้าสู่กันฟังนะครับ ปีนี้ฝนฟ้าก็ส่งสิดีอยู่ ถ้าพี่น้องได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา นะครับบ่ต้องห่วงดอกเงินเยียวยาเขาขายเขาเอาก็ได้ นะครับ มีฝน มีน้ำมันก็มีกบมีเขียดมีปูมีปลามีพืชมีผักมีการจ้างงาน มันก็มีรายได้ขาย ผลผลิตการเกษตร มันบ่แม่นขายถ่าขายตั้งแต่เขาเด้ครับมีหน้ามันได้ขายหอดหวก ขายหอดกบหอดเขียด มีปูมีปลา ความอุดมสมบูรณ์ตามมา ความอดความอยากมันก็บ่มี นะครับเหลือนั้นมันก็เอาไปขายก็เป็นเงินเป็นทองเศรษฐกิจก็ดีขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือมีน้ำมีฟ้ามีฝนอย่างเดียว ฉะนั้นสิ่งที่ผมขอร้องกับรัฐบาลก็คือว่า อย่าออกกฎระเบียบอีหยังหลายหลายทอ อย่าไปย่านหลายทอบักโควิดนานา ย่านประชาชนคนในชาติอดตายหาวิธีการ หมอที่เว้าอยู่เนี่ยให้เศร้าเว้าซะ แห่งเว้าเท่าใดคนแห่งหดหูใจ นะครับโฆษกรัฐบาลก็เศร้าเว้าซะ นะครับ ให้พี่น้องประชาชนได้เว้าแน่ให้ผู้แทนของเขาได้เว้าแน่ นะครับอย่าเว้าแต่ฝ่ายของเจ้าของหลายเว้ามาย่ำใดประชาชนหันใจยากนำย่ำ เพราะว่าเว้ามามีแต่ขอระเบียบ มีแต่สิจับมีแต่สิปรับ มีแต่สิเอาผิดกับราษฎรเจ้าของ ทั้งๆที่ว่าเจ้าของนี่มา ปกครองประเทศแล้วก็บ่มีปัญญา บริหารประเทศได้ เฮ็ดให้ประชาชนอดอยากปากแห้งแต่ขนาดนั้นก็ยังบ่อยากให้เขาเว้าอยู่ มันสิเอาจั่งใดแท้คนนะครับ ฉะนั้นเสียงน้อยๆ แอบแอบแอบคือเขียดแต่นาของผมเนี่ย มันบ่ดัง มันบ่เด่น มันบ่เป็นคนดัง แต่ว่าก็อยากเว้าให้ฟัง ว่าไทบ้านก็เดือดร้อนนะครับ ข้าวกินมันก็บ่มี ปีกายมันก็แล้ง ข้าวต้นเดียวก็บ่ได้เกี่ยว มาประกอบกับโควิดมา มาประกอบกับ พรก. ฉุกเฉินมา มาประกอบกับโรคระบาดเข้ามา มาประกอบกับรัฐบาลผีบ้า ข้าราชการบ้าๆ บอๆ กฎหมายบ้าๆ บอๆ อีก โอ้ย นาย ประชาชนทนบ่ได้ล่ะครับ 1 พฤษภาอย่าต่อ พรก. ฉุกเฉินเด้อ ผมย้านมันวุ่น ย้านมันกะลียุค แต่เดี๋ยวนี้เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวกับประชาชนเขาทนบ่ไหวแล้ว ร้านค้าร้านขายร้านหยังเขาบ่ฟังเสียงรัฐบาลแล้ว เพราะว่ารัฐบาลบ่ได้เฮ็ดตามสัญญา มีแต่สิจับสิปรับเขาอย่างเดียว คนมันสิตายนี่มันอดบ่ได้เด้ ผมบ่อยากให้เป็นกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ครับ ฝากรัฐบาลไว้ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สวัสดีครับ